สวัสดีครับผมวันนี้เจออีกแล้วครับ Road Glide Special สองพันยี่สิบสอง นะ กับชื่อสีว่า Red Line Red นะเอาบอกเลยว่าโคตรซิ่ง สีอย่างแสบ มาดูพี่นิวพี่นิวคันนี้พี่นิวจัดเต็มอยู่นะพูดถึงแล้วก็เยอะอยู่นะอ่ะพี่นิวจัดให้เขาบ้างไล่จากข้างหน้าแล้วกันคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง
ด้านหน้านะครับ
ขอบดุมก่อนเลย
นี่ก็จะมีเป็นครอบติดแกนล้อนะครับ เราก็จะมีเริ่มมาที่เซตบนนะฮะจะมีกระจก low profile หรือที่เรียกกันว่ากระจกกล้วยนะครับ
กล้วย ปอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์นะครับ Kahuna นะครับ เป็นคอลเลกชัน Kahuna ของฮาร์เลย์
ที่อยู่ใน ซี บี โอ
ใช่
แล้วก็แฮนด์เป็น
ส่วน
Factory สี่สิบเจ็ด ครับ
Factory สี่เจ็ดนะครับ
ลืมนี่นี่ไฟหน้าไฟหน้าเปลี่ยนครอบเลนเฉยราคาหลักร้อย ตัวครอบไฟหน้าก็มีทั้งครอบไฟเรียและครอบไฟหน้า
ครอบไฟหน้านะครับ มาที่อันดับสองนะครับ เป็นเบาะนะครับ ตัวนี้เป็น
เซเดอร์แมน
เอสดี ซี Saddleman นะครับ จะเป็นโลโก้แดงตะเข็บแดงนะครับ มีพนักพิงให้
นี่ครับชุด docking ติดตั้งพร้อมเพื่อรอพิงหลังในเล็บหมีเข้ามาใส่
นี่นะครับ docking แล้วก็ตามด้วยโช้คหลังนะครับ Screaming Eagle กับ Öhlins นะครับ ตามด้วย
ของรถเป๋าหลัง
อารมณ์ต่อหลัง นี่
พอตรงแวนไฮปลายเป็นไททันสี่ห้าศูนย์นะ กล่องก็ใช้กล่องดำ Screaming เหมือนเดิมกล่องก็เป็นอเลนเนส stage หนึ่งครับท่อกรองกล่องยังไม่ได้ยัด cam นะคันนี้ โดยรวมทรงโคตรสวยผมจะลองนั่งผมสูงร้อยแปดสองนะใช้บอร์ดตัวนี้แล้วขาก็ยังเต็มพื้นอยู่ดีโคตรหล่อเลยนั่งแล้วโคตรแบบ มั่นใจ
เสียงจะค่อนข้างแน่นนะครับ เป็นท่อตัวนี้ไททันสี่ห้าศูนย์นะฮะ
นั่งพอดีตัว
เอาเฟิร์สลองเบิ้ลให้ให้ฟังหน่อย
ลองเบิ้ลค้างที่สามพันรอบ เรียบร้อยครับฝากไว้ด้วยครับ Road Glide สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ก็จองเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวรถจะทยอยมาเรื่อยๆแล้วฝากสีนี้ด้วยครับสนใจก็สอบถามเฟิร์สได้เลยสวัสดีครับ